นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะลูกครูขอเช็คชื่อก่อนนะคะ นาวิน
มาครับ
ฤทัยชนก
มาค่ะ
ภาคิน
มาครับ
ศิลป์
ไม่มาครับ
ใครทราบบ้างไหมคะว่าศิลป์หายไปไหนหลายวันแล้ว
ไม่ทราบ
ถ้าใครทราบข่าวศิลป์นะคะ ช่วยบอกด้วยนะคะว่าครูเป็นห่วงแล้วก็ครูติดต่อไม่ได้ นะคะ
เอ๊ะไอ้สินขาดเรียนหลายวันแล้วมันไปไหนวะ
ใช่ก็เรียนหลายวันแล้วกลัวจะเรียนไม่ทันเพื่อน
แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราไปตามสินที่บ้านกันดีไหม
เป็นความคิดที่ดี งั้นเลิกเรียนเราไปกัน
ศิลป์
เอ้าพวกนายมากันได้ยังไงล่ะ
พวกเราเป็นห่วงนายเห็นนายไม่ไปโรงเรียนหลายวันเลยมาตาม
สินทำไมนั่นไม่ไปโรงเรียนล่ะ
ก็ดูสิผักที่เราปลูกไว้น่ะมันตายหมดเลยเราจะเอาเงินจากไหนไปโรงเรียน
แต่นายต้องไปโรงเรียนนะ ห้ามขาดเรียน
เราจะไปยังไงล่ะขนาดเงินค่ารถเรายังไม่มีจะไปโรงเรียนเลย
งั้นพวกเรารวบรวมเงินให้ศิลป์ไปโรงเรียนพรุ่งนี้กันดีกว่า
ใครมีเงินเท่าไหร่เอามาเลยมา เอาศีลพรุ่งนี้เอาไว้ไปโรงเรียน
เราขอบคุณพวกนายมากนะเพื่อนพวกนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยขอบคุณนะ
เราเพื่อนกันอยู่แล้ว
คุณครูดาราพรครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาไปไหนกันมาล่ะ อ้าวศิลป์ เธอหายไปไหนมาหลายวัน
ผมไม่มีตังค์มาโรงเรียนครับเพราะว่าแปลงผักที่ผมปลูกไว้มันตายหมดเลยเมื่อวานเพื่อนๆได้ไปตามผมเขาได้รวบรวมเงินให้ผมมาโรงเรียนครับ
พวกผมก็เลยมาปรึกษาคุณครูว่าจะทำยังไงกับแปลงผักของศิลป์ดีครับ
ศิลป์ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวครูจะแนะนำ จุลินทรีย์สังเคราะห์ให้เพื่อไปเพิ่มแร่ธาตุในดินให้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะจดสูตร ปุ๋ยจุลินทรีย์ให้กับเธอนะคะ
เราทำยากไหมครับ
ไม่ยากหรอกค่ะ สูตรเนี่ยมันหาวัตถุดิบได้จากในครัวของเราเอานี่ไงสูตร
ครับ
ครับ
ผมจะนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับเพื่อมันจะได้ผลผลิตที่ดีและผักที่ผมทำได้ผมจะเอามาฝากคุณครูด้วยนะครับ
ครับแต่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะ
ครับ
ส่วนระหว่างเนี้ยระหว่าง ที่สูตรมันจะใช้ได้เนี่ยเธอก็มาเอาเงินค่ารถของครูไป นะคะแล้วก็ ห้ามขาดเรียน เด็ดขาดนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณครูดีกับผมมากจังเลยครับ
ครับ
ไหนลองเอาสูตรมาดูได้ไหม
นี่ไงสูตรของคุณครูดาราพร
โอ้ง่ายอ่ะมีไข่ไก่ น้ำ น้ำปลา ผงชูรส
โอ้วัตถุดิบหาง่ายจังนั้นพรุ่งนี้เรามาทำกันเลยไหม
ได้สิพรุ่งนี้เรามาทำกันเลยนะ ขั้นตอนแรกตอกไข่และขยำเปลือกไข่ลงไปให้แตก ขั้นตอนที่สองใส่ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนที่สามใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน สุดท้ายก็กรอกใส่ขวด1ช้อนโต๊ะแล้วก็เขย่า
เห็นไหมจุลินทรีย์สังเคราะห์ของครูดาราพรได้ผลจริงๆ ดูสิผักโตน่ากินเชียว
ใช่แล้วแหละผลผลิตที่ดีจริงๆงั้นเราเอาปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์ไปแจกให้ชาวบ้านกันดีกว่าเผื่อเขาจะได้ผลที่ดีเหมือนเราด้วยไปกันเถอะ
ไป
คุณครูดาราพรครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับสินเออครูได้ข่าวว่าผักที่บ้านเธอ โตเร็วดีมากเลย
ครับใช่ครับ นี่ไงครับมันได้ผลผลิตที่ดีมากเลยผมไปขายได้เงินมากด้วยผมก็เลยมาฝากคุณครูครับ
อ๋อ โอ้โห ขอบคุณมากนะ แล้วก็ครูได้ข่าวว่าเธอนำปุ๋ยจุลินทรีย์เนี่ยไปแจกจ่ายกับชาวบ้านด้วยใช่ไหม
ครับ
เออแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยฝากขอบคุณพวกเธอมาด้วยนะคะ
ผมก็ต้องขอบคุณคุณครูมากนะครับที่ทำให้ผมไม่ต้องขาดเรียนและผมก็มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวครับ
คนที่เธอจะต้องขอบใจน่าจะเป็นเพื่อนๆเธอมากกว่า
ครับ
เธอมีเพื่อนที่ดีนะสิน
ครับ
เพื่อนที่ไม่เคยทิ้งกันยามยาก ช่วยเหลือกันยามมีความทุกข์ ครูอยากให้พวกเธอรักกันไปแบบนี้นานๆ
ครับ
ามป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 าม